ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปออกมาต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมแนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่สี่นะครับพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับสูตรนี้ก็พลาดยากนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เด่นศูนย์กับสามไปนะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับ ถ้ารูดก็เข้านะครับ ศูนย์หกนะครับ กับศูนย์แปดนะครับ ในรอบปกตินะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็ให้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยครับกับตัวเลขแนวทางนะครับฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ เน้นนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับ เน้นรูดนะครับ เด่นศูนย์ก็จะมีหกศูนย์นะครับ สองศูนย์นะครับ ห้าศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ เด่นหนึ่งก็จะมีห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดนะครับหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวนะครับก็จะมี สี่หกศูนย์นะครับ สองห้าหนึ่งนะครับ เก้าเก้าหนึ่งนะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางฮานอยนะครับสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่สี่นะครับ เดือนห้านะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เน้นรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับ เด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์หก หกศูนย์นะครับ สองศูนย์นะครับ ห้าศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ เด่นหนึ่งก็จะมีห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีสี่หกศูนย์นะครับ สองห้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกไลค์นะครับ ทุกเลิฟนะครับ ทุกการติดตามนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับในงวดวันที่สี่นะครับ เดือนพฤษภานะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ